ผม ไม่เคยออก
I'm not one for sailing, but I know it's out there.
ทะเลแต่ผมรู้ว่ามันมีจริงบางคน เรียกคราเคนอาจจะ
Some call it a kraken,
เป็นแค่ปีศาจในทะเลเขา
others just a sea monster.
ว่ามันยาว 50 ฟุตได้นะ
They say it's 50 feet long if it's an inch, and it rows ships for sport.
โคตรใหญ่ เลยแล้วก็ชอบปั่นเรือเล่นเพื่อความสนุกนายไม่เจอฉันออกทะเล
You won't find me on the high seas searching for the beast.
ไปตามหาเจ้าบ้านี่แน่
That's a guarantee I can give you.
สาบาน ได้แต่เรื่องนี้มันต้องพิสูจน์
But it's a riddle that needs solving.
ตำนานคราเคนนะครับโอ้ ตำนานคราเคนนี่มีตั้งแต่สมัยก่อนอเมริกาแล้วอ่ะ
Your ours, I seen the serpent. Thing was horrifying. Where was it? Just out past the breakwater.
แถวเขื่อนกันคลื่นขึ้นมามองบน
Came up to the surface to have a look, then plunged right back down again.
ผิวน้ำ แล้วก็ดำลงไป ใหม่ เฉพาะที่ฉันเห็นนะก็ยาว 30 ฟุต
Parts I saw were 30 feet.
ได้
Who knows how much remained underwater?
นี่ยังไม่นับส่วนที่อยู่ในน้ำอีกนะ ชาวบ้านนี่พูดกันทั่วเลยนะครับว่าเห็นคราเคนนะ แจ็คบอกว่ามีชายแก่คนหนึ่งอยู่แถวๆที่เจ้าอสูรโผล่แจ็คก็โม้ไปเลยแหละแต่นี้ฉันเชื่อว่าอสูรรับใช้ชายคนนั้น คนแก่ออกคำสั่งคลาเคน นี่มันเรื่องตลกอะไรอะฮะไม่รู้สิแต่คนเขาพูด
A lot of men I trust spreading the same yarn.
กันทั่วนะ <laughs> โอ้แล้วก็มีคนที่สามารถควบคุมคลาเคนได้ด้วยนะ รู้ข่าวเรื่องคน
You hear the serpent weaver
วงการอสูรตายยังตอนลูกฟังแถวๆนี้แหละไอ้บ้านนั้นมันเลวสมควรแล้วตั้งแต่ที่ตาเฒ่าที่เขาว่าเรียกคลาเคนได้ตายลงเนี่ย ก็ไม่ใครเห็นอสูรร้ายนั่นอีกเลยงั้นมันก็เรื่องจริงไม่ได้ว่างั้นนะทำไมไม่ถามเมียเขาล่ะ อยู่ที่หลุมศพนั่นแหละ อ้าว ตายซะละ แล้วไม่นึกว่าจะได้เห็นคราเคนนะ โธ่
You come to pay your respects.
มาเยี่ยมหลุมศพเหรอ คุณคนแรกเลยนะเขามี
You're the first. He didn't have many friends.
เพื่อนไม่มาก ชาวบ้าน ไม่ค่อยเข้าใจ
People just didn't understand.
เขาเป็นพ่อค้าที่ดีนะเป็นสามีที่ดี
He was a good trader, a good husband. I never wanted for anything.
ฉันไม่ ต้องการอะไรอีก คุยคุยไปจะร้องไห้อีกแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูร้านค้าเขานะไปดูเวิร์กช็อปเขานะครับ อยู่นู่นนะ ตกลงจะได้เห็นไหมเนี่ยคราเคนเนี่ยฮะ เห็นแล้วครับ ร้านค้าของเขานะอยู่ติดทะเลนะครับ แต่ว่าพ่อค้าตายไปแล้วนะ อ่ะ เห็นแล้วครับคราเคนเนี่ยนะคราเคน โอ้ ที่แท้ไอ้พ่อค้านี่มันใส่ชุดคราเคนไปหลอกชาวบ้านนะครับ มันน่าจะแบบชอบไปงมของในทะเลนะ ผมเข้าใจว่านะ อาจจะแบบไปงมของในทะเลมาขายอะไรเงี้ยนะ แล้วชาวบ้านก็เข้าใจผิดนะครับ
The first time I saw the light was back in Boston.
ครั้งแรกที่ เห็นแสงนั่นก็ ตอนกลับมาที่บอสตันฉันกำลังขายของที่ได้
I was trading my biggest take of the season when the fire rose behind Beacon Hill.
มา ตอน ที่แสงนั้นวาบ มาจากข้างหลังภูเขา
Went straight up in the night sky, past the moon.
ตรง ดิ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าไป ที่พระจันทร์ แล้วก็หายไป
Then it was gone. I wasn't alone.
ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ พวกที่อยู่ด้วยกันแหงนดู
Those next to me had their heads cocked the same, craned as far back as it could go,
คอแทบหัก มอง ตามไปจนสุดจนมันหายไปปาก ค้างกันหมด
mouths agape.
บอก ไม่ได้ว่ามันเป็น
Couldn't tell you what it was, but I can tell you it wasn't of this earth.
อะไรนะแต่ สาบานได้ มันไม่ได้มาจากโลกนี้ ยิ่งกว่าคาเคล่นนะครับ มันไม่ได้มาจากโลกนี้นี่มึงโม้เรื่อง UFO กันตั้งแต่อเมริกายังไม่เป็นประเทศเลยนะครับเนี่ย โอ้ยเดนี่บูนนะโอ้อยู่ไกลครับเดี๋ยว fast travel ไปนะ ไปดูหน่อยครับว่า UFO นี่หน้าตามเป็นยังไงนะ สำรวจนะครับสถานที่ที่ปรากฏการ UFO นะครับ มีเหมือนให้ขึ้นข้างบนนะครับ ข้างล่างไม่เห็นมีอะไรอยู่แล้วนะครับ เฮ้ย อย่าบอกว่านั่นคือ UFO นะนู่นครับแว่นขยายอยู่นู่นนะแต่ต้องหาทางไปขึ้นต้นนู้นนะครับ <laughs> เห็นแล้วครับ UFO เมื่อกี้ เนี่ย ดูครับ UFO ครับ ชัดเจนครับ UFO ครับ เฮ้ย ขอขึ้น UFO หน่อยสิฮะ เป็นล่มนะผมว่ามันคงแบบปลิวลมนะครับแล้วก็ไปเจอแสงจันทร์อะไรเงี้ยก็เลยวาบนะ ชาวบ้านก็เลยตะลึงว่าเป็น UFO นะ คงประมาณ ผีกระสือบ้านเราอะนะ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปลุยเนื้อเรื่องหลักกันนะ หลังจากเดินเตร่จนอิ่มหนำสำราญแล้วนะครับเราจะเข้าเนื้อเรื่องกันสักทีนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ